คลิปนี้นะครับ นกเซเนกัลผสมพันธุ์กันนะครับ ดูนะครับ เซเนกัลผสมพันธุ์กันที่บ้าน เห็นปะขยันฟิตเลยวันนี้ผสมกันวันที่2เลยนะครับเนี่ย แต่ปัญหาคือ นกคู่นี้มันผู้กับผู้ครับ เป็นนกเกย์ครับ ผมกำลังหาตัวเมียอยู่แต่ยังหาไม่ได้นะครับ ก็เนี่ยดูครับ นกคู่เกย์ผสมกัน โอ้โห ผสมกันอย่างมันนะครับ นกเกย์ นะครับ ก็เลยให้ดูว่าเนี่ยขนาดเพศเดียวกันมันก็ผสมกันได้นกลักษณะเป็นอย่างนี้เดียวครับ เขาจะทำพฤติกรรมเป็นตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งแต่จริงๆแล้วเป็นตัวผู้ทั้งคู่ก็เป็นคู่เกย์ครับ ดูผสมพันธุ์อย่างดีเลยโอ้คึกมาก ไอตัวข้างล่างก็ตัวผู้นะฮะไม่ใช่ตัวเมีย ก็เดี๋ยวผมต้องหาตัวเมียให้เขาอะครับ แต่ช่วงนี้ของขาดไม่มีเลย ก็สงสารเขาเหมือนกันนะครับ ก็เลยให้ผู้ชมทางบ้าน ดูเนี่ยครับผู้กับผู้ก็ผสมได้นะครับนก เซเนกัลคู่นี้ นะครับ ผู้ผู้ผสมอย่างดีเลยนะฮะเนี่ย ถ้าเป็นตัวเมียนี่ไข่ไปนานแล้วนะครับ แต่เพิ่นมันเป็นตัวผู้ผู้อะดิ มันเลยงานเข้าเลยครับ ผสมดีมาก แต่ไม่ไข่ไข่ไม่ได้นะครับ เพราะมันเป็นตัวผู้ทั้งคู่ ก็ดูคลิปต่อไปเรื่อยนะครับ เห็นฮะเซเนกัล ฟิตมาก ฟิตมากนะครับโอ้โหผสม นะครับ ผสมยาวด้วยสิยาวต่อเนื่องเลยอ่ะ โอเคนะครับก็ดูตลกตลกขำๆไปนะครับเดี๋ยวผมต้องหาตัวเมียให้เขาทั้งคู่ ก็ฝากกดไลค์กดซับแล้วก็กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ